ก็สวัสดี โล ก็สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมสโนโกคิวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไม่ได้มา เล่น Roblox นะครับวันนี้ผมมาเล่น WarZ เซิร์ฟเวอร์ JungKoz นะครับ โอเค ผมได้ซื้อระเบิด เสกบอสนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเกลือเปล่าครับ เราขอเก็บของบอสแป๊บนึง เดี๋ยวผมไป เซต500,000เซตล้านนะครับ กดนะ800,000ออก เดี๋ยวจะเปิดกล่องแสน 500,000ต่อนะครับ โอ้ เซต800,000 damage 2,300นะครับทุกคน มาสุ่มตัว มาสุ่มตัวละครคลาสซีนเมนะครับ โอ้โห เฮ้ย ได้บีมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมว่าตายตัวไหนจะตายเนี่ย ผมจะเสกบอสให้2ตัว เดี๋ยวผมขอไปเอาของออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บในคลังก่อน เดี๋ยวผมเข้ามา เสกบอสใหม่ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเอาไปยิงบอสกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวขอใส่ตัว B ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเล่นตัวไอ้นี่อยู่ อะไรวะ ตัว E ที่ drop จากการฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมใส่ตัว V ก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวไป เดี๋ยวเราลงไประเบิดกันนะครับ ลืมเอากระสุนมา กูเสกบอสไปแล้วโอ้ เวนละ ซื้อแม่งในนี้เลย มีเปล่าวะ โซนิกน่ารำคาญว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดกล้องเฮ้ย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  เฮ้ยได้ไซตามะ เฮ้ยผมได้เศษล้าน ได้เศษล้านครับทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวผม นี่เดี๋ยวผมลองใส่ปืนล้านดูนะครับ damage 5,000นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปใส่ไซตามะนะครับเดี๋ยวผมออกไปใส่ตัวไซตามะมาก่อน อันนึงนะครับ เซิร์ฟนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นได้แค่1 ชั่วโมงนะครับ ก็ เซิร์ฟดีครับ ของออกง่ายดี เนี่ย เอ้า โอเค เดี๋ยวช่างมันนะ ชึบ นี่มาแล้วนะครับทุกคน นี่ไซตามะ ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ก็ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมใส่ ลิงก์เซิร์ฟไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ลิงก์กลุ่มอะครับ ไว้เจอกันนะครับ บายครับ